สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ประจำวันที่ 16-30 เมษายนนะคะ ช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ คลิปนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ เป็นการดูดวง โดยกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นรบกวนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เรื่องราวที่เปิดออกมาเนี่ย อาจจะตรงหรืออาจจะ ไม่ตรงกับคุณก็ได้ เป็นเรื่องราวของใครก็ได้นะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณแค่คนเดียวเนาะ อย่างนั้นก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน ขอดูเรื่องราวของคนโสดหน่อยค่ะ ขอดูเรื่องราวของคนโสดหน่อยนะคะ คุณน่าจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน การหาเงินนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในบริษัทต่างชาติเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนสำหรับคุณ ซะเหลือเกิน บางคนมีเกณฑ์ถูกปลด ถูก ยุติการทำงาน หรือถูกอะไรก็ตามในเรื่องของการทำงานนะคะ อุปสรรคเยอะแยะไปหมด มีไพ่เดทค่ะ มีชาวราศีพิจิกเข้ามาเกี่ยว มีชาวราศีเมษเข้ามาเกี่ยวนะคะ คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ อาจจะหมายถึงบรรดาหัวหน้าคุณก็ได้ ใครที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิง หรือมีหัวหน้าที่น่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่า และทำงานในบริษัทต่างชาติด้วยแล้วเนี่ย เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเหมือนว่ารู้สึกว่าคุณอะไรก็อุปสรรคเยอะแยะไปหมด บางคนรู้สึกเหมือนสถานการณ์ของเราไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องราวของความรัก ใครที่คบชาวต่างชาติชาวต่างภาษาอยู่ หรือคนที่แก่กว่าคุณเยอะๆ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงที่ คุณถึงเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างว่า เอ๊ะ เราควรจะเดินหน้าต่อไปดีไหม เรามีอนาคตร่วมกันกับคนคนนั้นจริงๆไหม ตุ๊กว่าคุณน่าจะมีคนคุยนะคะ แต่มีความรู้สึกว่า มันยุ่งยากในการเจอ มันซับซ้อนในการพบเจอ หรือในการพูดคุยอะไรก็ตามเนี่ย ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับมัน จะมีใครเข้ามาหาคุณไหม ไพ่เป็น The World ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วสำหรับคนโสด น่าจะเป็นการพูดคุยในเรื่องราวกับคนไกล หรือคนที่อาจจะเป็น คนใกล้เราก็ได้ แต่ว่าไม่ได้เจอกันนะคะ ด้วยสถานการณ์ของเหตุการณ์บ้านเมืองณตอนนี้นะคะ สถานการณ์โลกในเรื่องของโลกด้วยนะคะ แต่ไพ่เป็น Knight of Wands ค่ะ ตุ๊กคิดว่าสำหรับคนที่โสดสนิทจะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณด้วยความเหงานะคะ เขายังไม่ค่อยที่จะอยากจะรู้สึกจริงจังอะไรสักเท่าไหร่ คือเหมือนหาเพื่อนคุย ตัวคุณเองเจอคนคนนี้คุณจะรู้สึกแฮปปี้นะ แล้วก็รู้สึกอยากคุยกับเขา แต่ก็ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกัน ไพ่มีชาวราศีกันค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ มี6ไม้เท้า มี8ไม้เท้า แล้วก็มี King of Wands มันเน้นหนักไปในเรื่องของการทำงานนะคะ ในเดือนนี้ตุ๊กคิดว่าตัวคุณน่าจะ เน้นหนักในเรื่องของการทำงานมากๆ แล้วก็มีเรื่องของการได้พูดคุยกับใครบางคน มีคนเข้ามาหามอบความรู้สึกดีๆให้ แต่ว่าความรู้สึกนั้นไม่ได้เป็นความรู้สึกที่จะพัฒนา เป็นความรู้สึกที่เราทั้งสองคนรับรู้ได้ว่า โอเค แฮปปี้นะตรงนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ขอดูบทสรุปของคนโสดชาวธาตุดินหน่อยค่ะ ไพ่มี6ถ้วยค่ะ มองเห็นเรื่องราวของคนเก่าๆด้วยนะ มีไพ่2ถ้วย มีไพ่2เหรียญ คุณที่ปล่อยไปแล้ว เขาอยากจะกลับมานะคะ มีเรื่องราวของคนเก่าที่อยากจะกลับมา คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ เพราะว่าณตอนนี้สถานภาพของคุณคือมันโสดสนิทจริงๆ อยากจะให้โอกาสใครบางคนหรือเปล่าเนี่ย มันมีไพ่เดทขึ้นมา บางคนกลับมานะคะ บางคนวนเวียนมานะคะ ถ้าไม่ใช่ของเรื่องงานเนี่ย บางคนวนเวียนมา อยากจะกลับมาคบ อยากจะกลับมาคุย อยากจะขอความเห็นใจอีกสักครั้ง อยากจะลองอีกสักครั้งนะคะ แต่ว่าตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองเนี่ย อาจจะไม่ได้เปิดใจให้กับคนคนนั้นสักเท่าไหร่ คุณมีความรู้สึกว่าณเวลานี้นะจุดนี้เราสองคนอยู่ในสถานะเนี้ย มันดีอยู่แล้ว เป็นอดีต เป็นเพื่อน หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ ที่มัน เป็นในรูปแบบของแฟนอะคุณตุ๊กคิดว่าคุณน่าจะยัง ไม่พร้อมสักเท่าไหร่ ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ Passion ค่ะ Codependency แล้วก็ Healing Family Issue บางคนเป็นคนโสดที่ถ้าคุณจบกับคนเก่ามา มันหมายถึงว่าเราเริ่มที่จะทำใจได้แล้วแหละ แล้วมันอยู่ในช่วงที่แผลใจมันเริ่มที่จะแห้งสนิท เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใครบางคนกลับมาเหมือนเป็นการมาตอกย้ำอะไรอีกสักนิดนึงอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกดีใจที่อยากจะกลับไปอะค่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่า เรายังไม่หาย สนิทดีจากความทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าจะกลับมาอีกครั้งแล้วจะต้องมาสร้างความทุกข์ให้เราอีกครั้ง ขอไม่ดีกว่านะคะ ไพ่คุณเนี่ยเหมือนกับว่าคุณได้รับกำลังใจอันดี เพื่อนๆรอบข้าง ครอบครัวหรือหลายๆคนเนี่ยก็บอกคุณว่าเฮ้ยอย่ากลับไปเป็นแบบนั้นอีกเลย ต่อให้ยังรู้สึกดีกับคนเก่าแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวคุณเองอ่ะในคนโสดอ่ะ ตุ๊กคิดว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณคิดได้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง มันอาจจะเป็นว่ามีใครบางคนที่ดีๆ แต่ว่า ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกกดดันนะคะ ว่าจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับเขาเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคนเก่าๆจะเข้ามาเนี่ย คุณไม่ได้รู้สึกตัดสินใจยาก คุณรู้สึกอยากจะก้าวเดินไปข้างหน้ากับคนใหม่ๆมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนโสดค่ะมาต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณหน่อยค่ะในช่วงวันที่ 16-30 เมษายน มีชาวราศีพิจิกธาตุน้ำกรกฎธาตุน้ำนะคะ เข้ามาไพ่เป็นเรื่องของคนไกลมีการเดินทางนะคะ ไพ่ของคุณเนี่ยสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะตอนนี้ใครที่คบคนที่สถานะทางไกลอยู่นะคะ มันมีเรื่องราวระหองระแหงกันมาสักพักหนึ่ง มันเขาเรียกว่าไม่ใช่ระหองระแหงสิอันนั้นใช้กับคู่รักเนาะต้องหมายถึงมันมีความห่างเหินเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว ทำให้มันถึงคราวที่จะต้องแยกจากกันเนี่ยแต่คนคนนั้นนะคะณตอนนี้เขาเริ่มที่จะกลับมาหาคุณอีกแล้วตุ๊กไม่ได้มองว่าคุณจะกลับมามีความสุขกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะแต่ตุ๊กมองว่ามันเหมือนเป็นการกลับมาหันมาเห็นคุณค่าในตัวของคนที่เราคุยอยู่อะค่ะอาจจะหมายถึงตัวเขาที่จะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวของคุณนะคะ มันมีเรื่องราวของการที่ไม่ใช่เดินทางมาแบบจริงจังในเรื่องของการเดินทางบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางมาหาด้วยซ้ำไปนะคะมีการกลับมาเคลียร์มีการปรับความเข้าใจกันนะคะแต่ในที่นี้ไพ่มักจะชี้ไปทางคนที่ คบกับคนไกลๆอ่ะ ในเดือนเมษายน 16-30 มีไพ่ Queen of Swords มีไพ่10เหรียญ การให้โอกาสอีกครั้งเนี่ยแหละค่ะ ตุ๊กคิดว่าสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้ตุ๊กไม่รู้นะ สถานะของคุณมันอาจจะเป็นสถานะที่ไม่สามารถไปต่อได้แล้ว ไม่สามารถมีคอมมิตเมนต์กันได้ แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณต้องให้โอกาสใครบางคนอีกครั้งนะคะ ตัวเขาเหมือนอยากกลับมาหา อยากกลับมา อยาก มาขอคืนดี หรืออยาก ให้ความหวังในการพัฒนาความสัมพันธ์ออกไป แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะโอเคกับ การกลับมาของเขานะ เดี๋ยวขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ความรู้สึกของคุณ ก็มีความรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน แต่ไพ่เป็น1ถ้วยค่ะ ก็อยากมีความรักครั้งใหม่อะนะ เป็น8ดาบ แล้วก็เป็น9ถ้วย คุณคิดว่าคุณคุมคนคนนี้ไม่อยู่ เพราะเขาน่าจะไม่เป็นคนมีเสน่ห์ก็เป็นคนเจ้าชู้นะคะ คุณก็เลยกลัวว่า คุณจะเอาความรักเนี้ยไม่อยู่ แต่ถามว่าความกลัวของคุณมันก็มีความกล้าที่อยากจะลองอยู่นะคะ ตุ๊กคิดว่าคุณจะลองที่จะให้โอกาสคนคนนี้ ถึงแม้ว่าคุณมีความรู้สึกว่า จะต้องจับเขาไม่อยู่แน่เลย เพราะเขาเป็นคนเจ้าชู้ เขาเป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนอะไรแบบเนี้ย แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณจะต้องทำให้ได้อะค่ะ เหมือนอยากเอาชนะใจตัวเอง แต่เป็นคนที่ก็มีความกลัวอยู่ในตัว ส่วนตัวเขาล่ะคะ คิดยังไงกับคุณกับความสัมพันธ์ Queen of Cups ค่ะ ชัดนะ ตุ๊กคิดว่าเขาชอบคุณนะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีประมาณว่า คุณอาจจะทำตัวห่างเหินไปสักระยะหนึ่งเหมือนประมาณว่าพยายามที่จะทำใจเพื่อที่จะไม่ตามตื้อเขามาก อยากจะให้เขากลับมาตื้อบ้าง คราวนี้เป็นครั้งที่เขาจะกลับมาตื้อคุณแล้วค่ะ อย่างที่บอกมันเหมือนมีการเห็นคุณค่าในตัวการเกิดขึ้น ถามว่าเขาชอบคุณไหมเนี่ย ตุ๊กคิดว่าเขาชอบคุณนะ แต่ว่าชอบคุณในที่นี้ยังรู้สึกยังไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ บางคนเนี่ยเหมือนกับว่าพอเราไม่ไล่ตามก็อยากจะไล่ตามเราแทนนะคะ เขาจะเป็นคนที่ถ้าใครเข้าหาก่อนเขาไม่ค่อยจะเห็นความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเริ่มหายไปวัน 2 วัน 3 วัน เอ๊ะ ทำไมทักเราไม่ตอบ เอ๊ะ ทำไมไม่ทักมาหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครออกไปจากชีวิตเขานะคะ ถ้าไม่ใช่เขาเป็นคนตัดอะ นะ ประมาณนี้ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ ในช่วงวันที่ 16-30 ความรักของคุณ ไพ่เป็น3ไม้เท้า ตุกว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ มีเรื่องของ commitment มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น บางคนอาจจะได้เจอกันด้วยนะคะ แต่ไพ่เป็น The Devil เนี่ย การเจอกันครั้งนี้ ตุกคิดว่ามันเป็นการเจอกันแบบว่าหวังอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเชิงของร่างกาย ในเชิงของทรัพย์สิน หรืออะไรก็ตาม มีชาวธาตุดินนะคะ เนี่ย อาจจะเสียเปรียบ ตุ๊กคิดว่าชาวธาตุดินอาจจะเสียเปรียบคนคนนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าพลาดเลยหรืออะไรเงี้ย คิดไม่ตกเหมือนกับว่าอย่างที่ตุ๊กบอกอะค่ะ ความรู้สึกของคุณน่ะ คุณกลัวนะ กลัวที่จะจับคนคนนี้ไม่อยู่ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็อยากจะลองสักครั้งหนึ่งอะ เผื่อเขาจะเอาเราเป็นคนสุดท้ายหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนิดนึง แต่ตุ๊กคิดว่าไพ่ของคุณมีคอมมิชเมนต์ที่ดีขึ้นค่ะ คนคนนี้จะมองคุณในทิศทางที่ดีขึ้นหรือ ไม่อย่าพูดว่าจริงจัง ตุ๊กคิดว่าเขาไม่ค่อยจะจริงจังอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะใส่ใจหรือดูแลคุณมากขึ้นนะคะ ไพ่ Romance Angel ให้ Unrequited Love ค่ะ First แล้วก็ Trust ค่ะ ไพ่อย่างที่ไพ่บอกว่ามันต้องมีความมั่นใจในตัวเราในตัวเขาก่อนนะ ไพ่ของคุณน่ะแอบมีความมั่นใจว่ารู้สึกว่าเขาเริ่มชอบเราแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับความรักครั้งนี้ เพราะฉะนั้นตุ๊กมองว่านะคะ อย่าไปปิดโอกาสตัวเอง ถ้าคุณมีความมั่นใจแล้วเนี่ย อะไรมาฉุดมันก็ไม่อยู่อ่ะ ถ้าได้ก้าวขาไปแล้วอะค่ะ คนเราอะเดินถอยหลังไม่ได้หรอก เดินไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่มันไม่ดีหรืออะไรเนี่ย ให้คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดผลดีหรือผลแย่ ก็ให้คิดกับตัวเองไว้ว่า ถ้าเกิดมันเกิดผลแย่ ก็คิดซะว่า ก็ดีแล้วที่ตัดสินใจทำ จะได้รู้นะคะ ส่วนบางคนเนี่ย ถ้าดีก็คิดซะว่า เฮ้ย ดีนะที่ตัดสินใจทำ ถ้าไม่ตัดสินใจทำตามความรู้สึกหรือความคิดของตัวเองเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียโอกาสอะไรไปนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้เชื่อใจตัวเอง ไว้ใจตัวเอง ตุ๊กคิดว่าคนคนนี้ เขาจะกลับมาใส่ใจคุณอีกครั้งค่ะ ต่อกันที่คนมีคู่ชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงวันที่ 16-30 เมษายน จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับความรักความสัมพันธ์ของคุณคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แอบมองว่าสำหรับชาวราศีกันแล้วเนี่ย ในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนเป็นการเห็นคุณค่าของกันและกันเนาะ มีไพ่ Temperance ค่ะ มีไพ่ชาวราศีธนู ชาวธาตุไฟนะคะ เข้ามา มันเป็นไพ่ของคนที่บางทีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเองแอบไปมีคนอื่น มีกิ๊กมีกั๊กเนี่ย มันเหมือนกับว่า มีความสำนึกผิดอยู่ในตัวนะคะ มันเป็นการกลับมาอีกสักครั้งนะคะ แต่ไพ่ของคุณเป็นคนที่มีกำแพงในการที่จะให้อภัยหรือการที่จะ ยกโทษให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก ไพ่ของคุณชาวธาตุดินค่อนข้างที่จะใจแข็งกับความสัมพันธ์มากๆ คือมีความรู้สึกว่าถ้ามันสุดๆแล้วอะ คุณคิดว่ามันคงเป็นการตัดสินใจได้ยากสำหรับคุณมากที่จะให้อภัยคนคนหนึ่งอะนะคะ ไพ่ของคุณเหมือนเป็นคนที่เดินออกมาแล้วด้วยซ้ำไปจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค สถานะตอนนี้มันเหมือนรออะไรบางอย่างอะนะคะ หรือเป็นการที่จะทำอะไรบางอย่างที่ให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเจ็บแสบอะ ไพ่ Judgment ค่ะ คุณเดินออกมาแล้วจริงๆ แต่คุณยังมีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่ บางคนมีครอบครัวเนาะ ยังกังวลในเรื่องของลูกนะคะ หรือ เรื่องการ ธุรกิจการดูแลหรืออะไรบางอย่างที่มันมีร่วมกันนะคะ เป็นไพ่ Knight of Wands ค่ะ ตุ๊กคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถ้าสมมุติจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กเนี่ย ตัวเขาเองอยากจะขอโอกาสในการกลับมาคืนดีอีกครั้ง หรือขอโอกาสแก้ตัวนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณหน่อยค่ะ ไพ่เป็น Hangman ค่ะ ทุกอย่างที่คุณพูดเนี่ย คุณพูดไปหมดแล้วกับตัวเขานะคะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากระบายในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความไม่พอใจหรืออะไรก็ตาม คุณพูดไปหมดแล้วนะคะ ไพ่ของคุณเนี่ย ตุ๊กคิดว่าคุณ ค่อนข้างที่จะใจแข็งมากกับการที่จะให้อภัยคนคนหนึ่ง ไม่รู้ว่า มันคงร้ายแรงมากอะเนาะ จนเรามีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยใจหรือเบื่อใจ กับบางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่คุณแบบ คุณไม่พร้อมที่จะไปต่อกับคนคนนี้แล้วอะค่ะ คุณรู้สึกเบื่อแล้วคุณแบบ ขอร้องให้เขาแบบ ช่วยตัดสินใจสักทีว่าจะเอายังไง อย่ามารั้งกันเอาไว้ คุณเหมือนคนที่ถูกรั้ง เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า เขาอะอยากจะกลับมา เขาเลือกเส้นทางเดินผิดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตัวคุณแบบ ไม่อยากได้เขาแล้วอะ ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ ไพ่ตัวเขาเป็น7ดาบเป็น The Devil ค่ะมีชาวราศีกัน ชาวราศีมังกรธาตุดินเหมือนกันนะมี7ถ้วยมี The Tower เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ตุ๊กคิดว่าเขารู้สึกผิดนะแล้วเขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจไป ตอนแรกเขาคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้เขาต้องเป็นต่อคุณจะต้องยอมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณอาจจะยอมมาตลอดแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาเป็นคนทำทุกอย่างพังเองนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าตัณหาของเขาหรือความแบบราคะอะไรของเขาต่างๆนานานะเลยทำให้ตัวเขามีความรู้สึกว่าการที่จะย้อนกลับมาเนี่ยมันไม่ง่ายเช่นเดียวกันคนคนนี้จริงๆแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าก้ำกึ่งในการตัดสินใจว่าจะเดินออกไปจากชีวิตคุณเลยดีหรือว่าจะยอมที่จะ ง้อคุณต่อไปเหมือนกันนะแต่ว่าตุ๊กคิดว่าเขาเลือกที่จะง้อก่อนนะคะ ขอดู บทสรุปของคู่นี้หน่อยค่ะ ตุ๊กคิดว่ามันคือบททดสอบค่ะต่างคนต่างยังรักกันอยู่มีชาวราศีมีนนะคะชาวธาตุน้ำต่างคนต่างยังรักกันอยู่ยังรู้สึกดีต่อกันไพ่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เบื่อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้จะทำยังไงนะคะไม่รู้จะไปต่อยังไงก็เลยมีความรู้สึก ไม่ใช่เอื่อยแต่มีความรู้สึกอึนกับสถานการณ์ณตรงนี้แล้วไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น ไพ่บอกว่ามันแค่รอเวลาค่ะตุ๊กคิดว่า เริ่มต้นเดือนพฤษภาถึงจะมี การกลับมา แล้วก็ลืมเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นที่คุณเจอที่เขาเจอที่ทำให้ความสัมพันธ์เราแย่นะคะมันเหมือนมันจะกลับมาดีอีกครั้งตุ๊กคิดว่าเขาจะชนะใจคุณได้นะคะถ้าเกิดเขาง้อคุณอยู่นะคะหรือถ้าคุณบอกว่าเขาไม่ได้ง้อคุณเลยตุ๊กก็มีความรู้สึกว่าเขาคนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างที่กลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าเขารู้สึกคิดผิดกับสิ่งที่เขาทำนะคะ ขอดู Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่ Romance Angel ก็ค่อนข้างชัดว่าคุณสามารถที่จะคุมสถานการณ์ของตัวคุณเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณนะคะคือคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณอยากได้ความรักแบบไหนนะคะณตอนนี้ถ้าคุณคิดว่าเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหรือเป็นคนที่คุณยังรักอยู่เนี่ยคุณสามารถที่จะให้อภัยเขาได้แต่ไพ่ของคุณเหมือนกำลังจะให้บทเรียนใครบางคนได้รู้ว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะประมาณนี้นะคะก็นี่คือทั้งหมดนะคะของชาวธาตุดินค่ะถ้าผิดพลาดประการใดตุ๊กขออภัยด้วยนะคะบางไพ่บางใบเนี่ยตุ๊กอาจจะอ่านยังไม่แตกฉานก็ขออภัยด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ